ก็คือแต่ก่อนอะมันเป็นอัลโก้ไง เพื่อนแอร์รุ่น
รุ่นเก่า
รุ่นแบบรุ่นแบบน่าจะรู้จักอัลโก้ใช่ไหม
ยุค
อัลโก้เขาโดน Emerson เทคโอเวอร์ไง
อ่า
แล้ว Emerson เราไปเทคโอเวอร์อะไรทีนี้เทคโอเวอร์
ค่ะ
ไอ้เดนจิด้วยเอ้ยนั่นน่ะ
เอ็กเซล
ดิเซลด้วยนะ ดิเซลก็เป็น
ค่ะ
Emerson แล้วนะครับตอนเนี้ย
อ่า
โอเคไหม
ขอยืมกล่อง
อ่ะต่อไปนะ
ดิเซล
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่แล้วทีเนี้ย Copeland อ่ะนี่นี่มันมันมันซิดกันมันเทคโอเวอร์ไปเทคโอเวอร์มาเห็นไหมล่ะ
featuring featuring
อืมเห็นไหมล่ะ Emerson เนาะเทคโอเวอร์ไออาโก้ใช่ไหมล่ะแล้วแล้วไอ Emerson เทคโอเวอร์ดิเซลอีก
ค่ะ
กลายเป็นเห็นไหม
รวมแบรนด์
คือ Emerson ทีนี้ Copeland Copeland เนี่ยครับเขามาเทคโอเวอร์ Emerson อีกนะครับต่อไป packaging นะจะเป็น Copeland หมดเลยนะครับ
ค่ะ
ที่มันมีตัว Emerson อยู่นะคือมันเป็นในล็อตค้างสต็อกนะครับ ผมว่าปีหน้ากลางปีเนี่ย
น่าจะหมดแล้วแหละ
Emerson จะไม่มีแล้วนะมันจะเป็น Copeland หมดเลยนะเพื่อนๆ
อย่าตกใจ